คำเตือน วิดีโอนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม คนที่อายุยังไม่ถึง 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ และควรใช้วิจารณญาณในการรับชม คำพูดใดที่ไม่เหมาะสมก็ผมขออภัยมาณที่นี้ด้วย
เอา ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะช่อง SPICYBOY RETURN นั่นเองนะครับนะวันนี้ก็พามาเล่นเกมอะไร เกมอาณาจักรจูราสสิกปาร์คเฮ้ยไม่มีปาร์คอาณาจักรจูราสสิกเฉยๆนะทุกคนนะหรือว่าเกมไดโนเสาร์นั่นเองนะฮะทุนประมาณ500กว่าบาทวันนี้มาตบมันกันนะทุกคนนะทุนที่526 บาทนั่นเองทุนก็ไม่ได้หนาขนาดนั้นนะมาดูกันว่าเรามาเล่นเนี่ยเราจะรอดหรือเปล่านะฮะจะเป็นยังไงเรามารับชมกันเลยนะครับผมนะใครที่เข้ามาดูนะครับนะก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันให้ด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็เล่นอยู่ในช่วงเวลาของตัวกลุ่มโบนัสไทม์นั่นเองนะฮะเล่นอยู่ในช่วงเวลาโบนัสบ่ายนั่นเองโอกาสคือเยอะมากเลยนะไดโนเสาร์ช่วงบ่ายนะครับนะ bonus time คืออะไรนะ bonus time ก็คือเป็นตัวกลุ่มที่จะแจ้งเปอร์เซ็นต์เกมแตกนั่นเองนะครับซึ่งจะทำให้เรารู้ว่าเกมไหนเนี่ยมีโอกาสการแตกการจ่ายเท่าไหร่นะนี่เป็นประมาณนี้เลยก็แคปรูปกันมาให้ได้ดูนะครับนะก็มันจะมีการแจ้งตารางเกมแตกบอกสูตรบอกเทคนิคอะไรประมาณนี้นะฮะทุกคนนะใครสนใจที่อยากเข้ากลุ่มโบนัสไทม์เนี่ยก็สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์แรกได้นะครับเข้าไปคุยพูดคุยกับเพื่อนๆในกลุ่มได้เข้าไปถามเทคนิควิธีเล่นได้ย้ำอีกทีว่าใครสนใจที่อยากเข้าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกคอมเมนต์เดียวนะฮะมาขอเริ่มกันที่ bet 5เบาๆทุกคนทุน500นะคืออย่าได้บ้าเดี๋ยวเรามาดูตัวจ่ายมันนิดนึงทุกคนอ่ะเดี๋ยวอันนี้ก่อน โอเค มาดูตัวจ่ายกันมาสักนิดนึงนะเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นนะไดโนเสาร์เป็นเกมหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วนะฮะคือตัวแพงก็คือแพงจริงนะ6ตัวจ่ายถึง150เลยแต่ชิ้นเล็กก็คือไม่ค่อยได้อยู่แล้วคือจะได้ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกเนี้ยเต็มที่คือตัวนี้ก็ไม่ค่อยโผล่ ก็จะประมาณนี้ดูตรงนี้ว่าเป็นหลักนะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันเลยก็ตัวจ่ายก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ว่า เวลาเข้าฟรีไปแล้วฟรีมันค่อนข้างน่าสนใจทุกคนแต่ว่าเวลาซื้อจะคุ้มไหมนี่ก็คืออีกเรื่องหนึ่งนะสวยงามได้วายมาใช้ฮะวายมาปึ้งสวยงามอุ้ยแพง12 บาทเอง <laughs> อุ้ยแพงแต่แค่12 บาท มาไปต่อยังไงถามว่าซื้อฟรีไหมซื้อนะทุกคนนะแต่ว่าขอปั่นไป สักระยะหนึ่งเพราะว่าเกมเนี้ย คือเดี๋ยวนี้เกมซื้อฟรีไม่ค่อยรอด เลยไม่ค่อยอยากซื้อเท่าไหร่ ซื้อผมก็ยังไม่ซื้อโอเคเดี๋ยว ซื้อ bet 4ดีกว่าเนาะขอปั่นอีกรอบคือซื้อ bet 5คืออยากซื้อ bet 5เลยแต่ว่า คนซื้อเยอะละเราซื้อคนซื้อ bet 5ซื้อเยอะละขอซื้อ bet 4กันบ้าง bet ไปอุ้ยสวยงาม5ตัวไปเลย10รอบนะฮะปกติมันแค่8รอบจ้ะ ไป คือในฟรีสปินเนี่ยมันจะมีไอ้ที่มันเพิ่มฟรีอุ้ยทีเล็กเลยว่ะแต่คูณน้อยไปหน่อยสวยงามคูณไปเรื่อยๆคูณไปเรื่อยๆสวยงามเก็บคูณไปเรื่อยๆก่อนเก็บคูณไปเรื่อยๆก่อนเคช่อง3ได้ไหมโอ้โหไม่ได้นะดูนะโอเคแล้วทำไมไปเริ่ม2เลยลูก หลักการในการคูณคืออะไรวะยังไม่เข้าใจเลยโอเคไปถึง3แล้วยังไง ปักไปถึงมันก็ ยังไงวะไม่รู้ช่างหัวมันแล้วกัน ไปต่อ6รอบสุดท้ายคือเวลาซื้อฟรีเนี่ยไม่ค่อยคุ้มก็เลยเนี่ยไม่ค่อยอยากซื้อโอ้โหไอตัวคอยาวไม่มาเจ้าตัวคอยาวไม่มาไอสัตว์บรรพบุรุษของไอ้นี่เลยนะจีราฟเลยนะ ตัวไดโนเสาร์กินพืชนะแต่ไม่มาทุกคน71 บาทอยู่ยังไม่ได้เลยได้หมุนฟรีมาอีก1รอบฮะเป็น6รอบฮะเดี๋ยวเราไปกันต่อ ยังไง ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าเอิงเอยเจ้าเอิงเอ้ยไม่ได้แล้วทุกคนนะ4รอบโอ้ยคิวอ่ะยังไงทีเล็กช่อง3ทีเล็กช่อง3โอ้โห เป็นเป็ด นี่คือนกอะไรวะเนี่ยฝุ่นปัดเป็ดป่ะ เป็ดปักกิ่ง โอเคยังไม่ได้ฮะ3รอบนะคูณ10แล้วก็จริงแต่ตัวจ่ายคือไม่มาเลยจริงๆยังไงตัวต่อคิวแถวแรกโอ้โหไม่ได้ดู2รอบหน้าเกลือแบบยับยับอ่ะ พังยับเยินนะฮะตัวนี้35 บาทแล้วยังไงตัวต่อไม่ได้เลยวะตัวต่อไม่มาเลยอะไรอ่ะ วันนี้กูจะมาล่าไดโนเสาร์ไอ้เหี้ยอยากแดกเนื้อไดโนเสาร์ว่ะมาดิไอ้เหี้ยมา ให้หมดมาให้หมดทั้งคอกของพวกมึงอะมาให้หมดทั้งคอกแค่นั้นแหละโอ้โหเอาให้พี่เกลือให้ได้ก่อนขอร้องแค่นั้นน้อง กูได้อะไรวะเนี่ยคุ้มเลย มองไม่ทัน กูมาแล้วทุกคน368ทุกคน ไปต่อเราซื้อ300ไหมก็เอาให้พี่ขาดทุนให้ได้ก่อนแล้วกันนะน้องค่อยมาคุยกับพี่ นะก็พี่จะเกลือพี่ก็ไม่เกลือเอาให้มันเกลือให้ได้ก่อนนะค่อยมาคุยกันนั่นยังขี้ปากอ่ะไม่อยากคุยด้วย ไป ยังไงตัวต่อยังไงได้หรือเปล่าเคโอ้ยังไม่ได้ ไปฮะเค10 บาทสวยงามได้ Y ต่อที่คุณเคต่อนะคะเนี่ยไปค่ะ K กับ A ค่ะ30 กว่าบาทมาแล้วดอกนี้ยังมี J ต่อมาเป็นตัวอะไร K แล้วแถวแรกโอ้โหไม่ได้39 บาททุกคนไปต่อครับ This is the from Thailand ถ้าไม่ใช่กูแล้วจะไม่ให้กูแล้วมันจะเป็นใครแทน เฮ้ยตัวเขียวไอ้เหี้ย ชึบno no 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 สี่รอบไป อุ้ยวัดใจสี่รอบ โอเควัดใจ4รอบ10ปิดโอ้ยสวยงามได้ต่อนะเนี่ยเควะเควะยังไงวะตัวต่อเป็นอะไรวะไม่รู้แล้วจังหวะนี้ไปต่อ3รอบฮะ3รอบฮะ เดี๋ยว500เป๊ะก่อนแล้วค่อยเคลียร์กัน ปึ๊บตัวต่อไม่มา โอเคยังได้อยู่นกปักเป็ดและตัวต่อไม่มา18 บาทดอกนี้ปึ๊บไม่ได้นะทุกคนนะมา เราซื้อกันเลยใครว่าผมจะตายแล้วเนี่ยโอ้โหพูดผิดแต่พูดใหม่เราได้ไม่ว่ากันโอ้โหยังโอไก่4รอบ เข้าฟรีไปเลยดิเข้าฟรีไปเลยดิแบบไม่ต้องซื้ออ่ะเข้าฟรีแบบไม่ต้องซื้ออ่ะเข้าไปให้หน่อยสิเข้าไปให้หน่อยจี500แล้วโอ้ย10มาว่ะ โอ้ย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 จะร่วงไม่ร่วงจะร่วงไม่ร่วงโอไก่4รอบหลายรอบแล้วเนี่ย แม่10ว่ะ โอ้โหไม่ต่อ อ่ะเดี๋ยวดูคอมโบมาอีกเห็นไหม นะดูดอกนี้ตุ้ม อ๋อไม่ได้ว่ะ โอเคเราไปซื้อฟรีที่เบส6กันดีกว่าเนาะ ไปฮะ450เราเหลือ50สุดท้าย อะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องเกิดนะ4อุ้ยแปรรอบนึงเหรอ ดีๆละข้าพเจ้าขอร้องไหว้เลยเนี่ยกูไหว้มึงเลยเนี่ยไดโนเสาร์ โอ้โหไม่นะ ตัวโตอ่ะอยู่ไหน4รอบอีเหี้ยคอมโบไม่เกิดเลยเกินไปนะบางทีอ่ะเกินไป บางทีมึงก็เกินไปนะพวก โอ้โห อะไร ไหลหน่อยโอ้โห เก๋ว่ะตัวต่อไม่น่ามีอ่ะ ว่าแล้ว โอ้ แล้วมารอบนี้ไม่ช่วยอะไร โอ้โห โอ้โห 25 บาทนะซื้อ450ไอ้เหี้ยขาดทุนไป 300% อะไรเนี่ย คือทำรายได้นะนอกจากซื้อฟรีไปรอบนึงมากโอ้โห1 2กี่ตัววะเนี่ย6ตัวเหรอ1 2 3 4 5 6 7 8 7ตัวประมาณนั้น 7-8 ตัว ก็มีประโยชน์อะไรเหี้ย ไม่มีคอมโบอะไรให้กูอยู่ดีอ่ะนะไหลไปไหลไปเหี้ยกูท้อแล้วเรื่องของมึงทำแล้วก็ทำ ทำแล้วก็ทำมา กูไม่ยุ่งนะกูขอไม่ยุ่ง นะ โอ้ยได้อีก2รอบไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเน้นรอบเหรอไอ้เหี้ยไม่เน้นแต่รอบไม่เน้นจ่ายก็ไม่เอา โอ้ชิบหายมีแต่รอบไม่มีตัวจ่ายชิบหายเคแล้วไงเจไหมน่ะ ไม่ใช่อยู่ดีโอ้โหทำอะไรได้ขอร้อง เคไม่มาอยู่อ่ะ ตัวต่อสวยงามเอามีวายตัวสองตัวต่อต้องมาแล้วสวยงาม โอ้โหเค ของเจว่ะไงเคไม่แถวแรกโอ้โหไม่ได้อยู่ดีทุกคนนะมา41บาทแล้วก็เหลืออีก8รอบเดี๋ยวดูแล้วกันว่าจะไปจบที่เท่าไหร่กูท้อเนี่ยไอ้เหี้ยลุ้นจนท้อเนี่ยเพื่อน ดีๆหน่อยแล้วกันนะ มา อัดไปเลยอัดหนักๆไปเลยได้มี1รอบบอกแล้วมีแต่รอบไม่มีตัวจ่ายแบบนี้ก็ไม่เอาขอร้องนี่ไปแบบนี้ นะมารอบมาเรื่อยๆฮะภูเขาไฟระเบิดไอ้เหี้ยระเบิดตายไปหมดแล้วก็ดีๆพวกมึงอ่ะไอ้เหี้ย จ่ายก็ไม่มีสัตว์ดีแล้วมึงสูญพันธุ์นะถ้ามึงไม่สูญพันธุ์แล้วกูคืนนี้กูจับมึงมาย่างแดกชัวร์ๆบอกก่อนดีนะมึงสูญพันธุ์นะไอ้เหี้ยมึงสูญพันธุ์มึงเจอย่างแดกจริงด้วยไอ้เหี้ย อะไรวะกูต้องกินแมงสาบเลย แมงสาบไม่อยู่แล้วไม่แต่ยกไดโนเสาร์โอเคกูไม่กินมึงก็ได้ พอแล้วเนี่ยครับผมพอแล้วครับเนี่ย ส่วนคุณพี่ไม่มีตัวจ่ายเลยค่ะ คือทำเพื่ออะไรครับเนี่ย มันมีเทคนิคของมันอยู่เว้ยทุกคน มันมีเทคนิคการที่แบบว่าเวลาเราหมุนเนี่ยมันมีเทคนิคอยู่เกมนี้ช่วยคุณได้ฮะโบนัสบ่ายก็มีเช่นกันนะครับทีนี้ก็โบนัสบ่ายมีเกมอะไรบ้างมาขอดูแป๊บนึงก็มี6เกมเลยนะมีวายเบนมีกินเลนมีงานเลี้ยงราชินีมีเสือมีไดโนเสาร์แล้วก็มี อาแปะเนาะทุกคนเนาะก็มาดูแล้วกันว่าเราจะได้หรือเปล่านะฮะนี่คือเศษซากความทรงจำนะไม่ต้องไปสนใจมากๆเท่าไหร่ก็ดูนะฮะว่าเราเนี่ยจะไปจบที่ยังไงหรืออะไรยังไงกันแน่ถ้าตกดำเลยก็ bye bye นะฮะคลิปนี้ก็ ลาโลกโอเค12รอบไป นะคูณตกดำแน่นอนฮะทุกคนนะนี่มันผ่านง่ายไป กูว่าแล้วไง ตรงนี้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 12 12ไม่เอาตรงนี้ตรงนี้ลำมาชะลอตรงนี้ดิ14ไม่เอาไปต่อ ตรงนี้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 ได้อยู่ไป16 12ขอฮะไม่กล้าไปกว่านี้ละ เราต้องยื้อนะลูกนะเราต้องยื้อทำให้ครบร้อยเหนือนี่คือวิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าฮะเดี๋ยวค่อยดูว่ามันจะจ่ายหรือเปล่านะแปะ มีวายังไม่จ่ายอ่ะแปะ คิวอะแปะคิวแปะแล้วเคยังไงช่อง3อ่ะ ไม่ได้อยู่ดีนะแปะ แต่ทำงี้ผมไม่ได้นะแปะผมอุตส่าห์ผ่านไปที่คูณ16แล้วนะแปะ แปะ เฮ้ย เอ้ยโอ้โห ปะทะช่อง3ไปโอ้โหไม่ได้ว่ะ คอมโบไม่เกิดเลย โอ้โหไอ้เหี้ยเหมือนกันเห็นไหมบอกแล้วเกมซื้อฟรีเดี๋ยวเนี้ยเวลาเราซื้อฟรีแล้วมันจ่ายยาก ไปลุ้นคีโอดีกว่าจ่ายยากแต่เวลามึงจ่ายทีก็โอเคเลย ยังไง ติดว่ะปะทะช่อง2อ่ะ โอ้โหเชี่ย ไม่ได้ถ้าได้นี่คือคุ้มทุนแล้วเมื่อกี้ โอ้โหหมด ไม่เป็นไรไม่รู้เล่นอะไร มีเกมที่ช่วยคุณได้เกมนี้นั่นเอง ก็คอยดูแล้วกัน on tour แล้วกันนะถือว่ามาเล่นแบบ on tour เสียสั้นเน่เอาเหี้ยไปเสียสั้นเน่แล้วโน่นนะ มาเฮ้ยเสือมีโดดแล้วเสือมีวัวไม่มีแล้วเราไปเล่นเสือดีกว่าในโบนัสไทม์ เสือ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 เนี่ย on tour แล้วกูจะมาเล่นเกมไหนไม่ได้มาเล่นเลยเหี้ยกูทัวร์ยับเลยชิบหาย The it's the from Thailand Tiger พี่ไทเกอร์ช่วยผมด้วยโดดเป็นไงเป็นไงเป็นไงมันต้องแบบนี้มันต้องแบบนี้เสือไปส้มคูณ10ผมก็เอาพี่คุณผมก็เอาครับขอน้องแล้วครับมายังไงดอกท้าย โอเคนะคะเจอกันซาเพฟหนึ่งเอ้ยคิดถึงจังเลยไม่ได้เจอกันมาตั้งนานอ่ะ ดู bet 5ดูคอยดูไว้คอยดูไว้ที่ bet 5นี้ เดี๋ยวมันก็โดดทุกคนเดี๋ยวมันก็โดดไปยับยับรัวรัวยับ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 รัวรัวงอนไปอีกใช่ไหมไม่เป็นไร ได้ลุ้นอยู่ได้ลุ้นอยู่ยังมีโอกาสอยู่ยังมีโอกาสอยู่ bet 5นี้คือไม่ควรเล่นนะทุกคนจริงๆควรที่จะเล่น bet 3แต่ว่าผมวัดใจวัดใจคือมันคือ step การวัดใจนะฮะใครที่ใจไม่ถึงอย่าทำเด็ดขาดมันอันตรายอย่างมากเพราะตอนนี้ผมกำลังจะหมดแล้วนะ คะ โอเคนะทุกคนนะใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้แล้วกันนะทุกคนนะก็ช่วยกันกดไลค์กด subscribe กันให้ด้วยคลิปนี้ก็ขอจบไปจางๆแบบนี้แหละทุกคนนะใครชอบก็กดไลค์กด sub นะฮะวันนี้กับผม Spicy Boy Return ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะฮะก็ ใครสนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์แล้วกันสามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์แรกได้นะก็อย่าซื้อโง่แล้วกันซื้อก็เผื่อไว้แบบว่าซื้ออีกรอบหนึ่งนะทุกคนนะจะเป็นการที่ดีที่สุดนะฮะเมื่อกี้ผมซื้อแบบว่าทุ่มทุนไปหมดเลยนะก็เลยเสียนะฮะถ้าผมซื้อแบบสัก300ถ้าซื้ออีกรอบ300ก็มีโอกาสที่จะบวกมากขึ้นแต่เมื่อกี้คือผมไม่ได้ทำนะฮะผมมีเท่าไหร่ผมอัดหมดเลยนะก็ <laughs> หมดนะฮะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะฮะกดไลค์กด sub ให้ด้วยไปแล้วสนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์อย่างที่บอกไปลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกคลิกเข้าไปได้เลยครับไปจริงๆแล้วบ๊ายบายว้า